คุณเคยรู้สึกไหมว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความซับซ้อน ผู้คนมากมายดูเหมือนพูดยาก เข้าใจยาก เงื่อนไขต่างๆดูเหมือนสับสน วุ่นวาย และเต็มไปด้วยกับดัก ชีวิตทั้งชีวิตกลายเป็นเหมือนสมการที่ไม่มีวันแก้ได้ถูกต้อง คุณอาจจะคิดว่าโลกตั้งใจทำให้มันยาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว โลกไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คุณคิด สิ่งเดียวที่ทำให้ทุกอย่างดูยากขึ้น คือตอนที่หัวใจของคุณยังไม่กล้าเป็นตัวเอง เพราะเมื่อหัวใจของคุณยังไม่กล้ายอมรับความจริง คุณจะต้องแสร้งเป็นใครสักคนเพื่อให้โลกยอมรับ คุณจะพยายามไขว่คว้าสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี คุณจะวิ่งไปในเส้นทางที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหมาะกับตัวเองไหม และเมื่อหัวใจฝืนแบบนั้น โลกทั้งใบก็ดูจะซับซ้อน วุ่นวาย และไม่น่าเข้าใจไปหมด คุณเคยสังเกตไหมว่า หลายครั้งที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาก ทั้งที่ไม่ได้มีใครบังคับให้คุณเดินทางนั้น แต่คุณกลับเร่งรีบมาก ทั้งที่ไม่มีใครไล่หลังคุณจริงๆ คุณมองทุกอย่างรอบตัวเหมือนเป็นศัตรู เหมือนเป็นบททดสอบ เหมือนเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขให้ถูกเสมอ เพราะในหัวใจลึกๆของคุณ มันกำลังฝืน ฝืนไปบนเส้นทางที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหมาะกับตัวเองไหม คุณเดินเพราะไม่อยากให้ใครผิดหวัง คุณวิ่งเพราะกลัวว่าถ้าอยู่เฉยๆจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คุณเลือกเพราะคิดว่าควรจะมากกว่าเพราะอยากจะ และคุณก็พยายามเข้ากับสิ่งที่ไม่เคยเข้ากับหัวใจจริงๆของคุณเลย โลกที่เคยเรียบง่ายในวัยเด็ก กลายเป็นโลกที่วุ่นวายเกินเข้าใจในวันนี้ เพราะหัวใจของคุณยังไม่กล้ายอมรับว่า เส้นทางที่ฉันเดินอยู่ไม่ใช่ทางของฉันจริงๆ จนกว่าคุณจะหยุดและถามตัวเองว่า นี่คือทางที่หัวใจฉันเลือกจริงๆหรือเปล่า โลกก็ยังคงดูสับสน ซับซ้อนและไม่น่าเข้าใจเหมือนเดิม วันที่ 122 ยิ่งคุณเป็นตัวเอง โลกก็ไม่ซับซ้อนอีกต่อไป เพราะโลกไม่ได้ซับซ้อนเกินเข้าใจ มันแค่รอให้คุณยอมรับความจริงในตัวเองก่อน แล้วทุกอย่างจะง่ายอย่างที่มันเป็นมาตลอด ในวันที่คุณกล้าเผชิญหน้ากับหัวใจของตัวเองจริงๆ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเงียบสงบที่แผ่กระจายออกมา ไม่ใช่เพราะโลกหยุดเคลื่อนไหว แต่เพราะหัวใจของคุณนั้นหยุดซ่อน คุณไม่ต้องแกล้งยิ้มเพื่อให้ใครรัก คุณไม่ต้องแกล้งเก่งเพื่อให้ใครยอมรับ คุณไม่ต้องเสแสร้งว่าไม่เจ็บ ไม่หวั่นไหว หรือไม่หวังอะไรอีกต่อไป และในจังหวะนั้นเอง คุณจะสังเกตว่าโลกค่อยๆง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะทุกปัญหานั้นหายไปในทันที แต่เพราะคุณไม่มองมันจากมุมเดิมอีกแล้ว คุณจะเริ่มมองเห็นว่า สิ่งที่ควรรักษาก็ควรรักษา สิ่งที่ควรปล่อยก็แค่ปล่อยไป คุณจะไม่รู้สึกว่าใครๆกำลังคาดหวังอะไรที่ซับซ้อนจากคุณอีก เพราะคุณไม่คาดหวังอะไรซับซ้อนจากตัวเองแล้วเช่นกัน หัวใจที่กล้าเป็นตัวเองมันคือตัวแปรเดียวที่เปลี่ยนทุกอย่างให้เรียบง่ายได้จริงๆค่ะ ตัวอย่างนักรบทอฝันที่หัวใจหยุดซ่อน แล้วโลกก็ง่ายขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่งเธอเคยฝืนทำงานหนัก พยายามแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเพื่อให้คนอื่นนั้นชื่นชม แต่ยิ่งทำงานก็ดูยุ่งยาก ทีมก็ดูเป็นภาระ และชีวิตก็ดูเหมือนมีแต่ความกดดัน จนวันหนึ่ง เธอยอมรับกับตัวเองว่า ฉันไม่ได้ต้องเก่งที่สุดเสมอไปก็ได้ จากนั้นเธอก็เริ่มแบ่งงานยอมให้คนอื่นช่วย ยอมให้ตัวเองได้พัก โลกของเธอจึงเริ่มง่ายขึ้น เพราะงานไม่ใช่สนามพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นพื้นที่ที่ร่วมมือกันของทุกๆคน ตัวอย่างที่สอง เขาเคยแกล้งทำเป็นกล้า ตัดสินใจเร็ว เลือกทุกอย่างตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ทั้งๆที่ในใจแล้วกลัวผิดพลาด แต่ยิ่งฝืนโลกก็ยิ่งดูวุ่นวาย ทุกอย่างนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงแล้วก็ความเครียด จนวันหนึ่งเขายอมรับกับตัวเองว่า ฉันยังไม่พร้อม และฉันมีสิทธิ์ที่จะใช้เวลา เขาค่อยๆกลับมาทบทวนช้าลง และเลือกในแบบที่ตัวเองสบายใจ โลกของเขาเริ่มง่ายขึ้น เพราะทุกปัญหาไม่ใช่การแข่งขันอีกแล้ว แต่มันเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งที่เขามีสิทธิ์ตัดสินใจได้เอง ตัวอย่างที่3 เธอพยายามเข้ากับทุกคน แกล้งชอบสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกทิ้ง แต่ยิ่งฝืนความสัมพันธ์ก็ยิ่งซับซ้อน วุ่นวาย แล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกของความแปลกแยก จนวันหนึ่งเธอยอมรับว่า ฉันอาจจะแตกต่าง แล้วนั่นก็คงไม่เป็นไร เธอกล้าเป็นตัวเองมากขึ้น แม้บางคนจะถอยห่างไป โลกของเธอก็เริ่มง่ายขึ้น เพราะเธอไม่ต้องเดาใจคนอื่นอีกแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยแสร้งเป็นใครที่เธอไม่ใช่ สังเกตไหมคะ โลกไม่ได้เปลี่ยนไปในทันที แต่เมื่อคุณหยุดซ่อน หัวใจของคุณก็เห็นโลกนั้นเรียบง่ายกว่าเดิม เพราะมันไม่ต้องซ่อนหรือซ้อนเงื่อนไขของการฝืนอีกต่อไป มาดูเทคนิค 3 เทคนิคที่ทำให้โลกง่ายขึ้นในแบบของนักรบค่ะ เทคนิคที่ 1 เลิกสู้ศึกที่ไม่ใช่ของคุณ แนวทางของนักรบ นักรบผู้มีวินัยจะไม่กระโจนเข้าศึกเพียงเพราะใครเรียก เขารู้ว่าศึกที่ไม่ใช่ของเขา ต่อให้เขาชนะ มันก็ไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง เพราะทุกพลังที่เสียไปกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง มันจะทำให้ศึกสำคัญจริงๆนั้น ยากขึ้นกว่าเดิม ตัวอย่าง ชายหนุ่มคนหนึ่งเคยรับทุกงานที่เจอ เพราะกลัวว่าจะเสียโอกาส จนงานนั้นทับถม และชีวิตของเขาก็ดูยุ่งเหยิง วันหนึ่งเขาเลือกบอกปฏิเสธงานที่ไม่ตรงกับเป้าหมายของเขา โลกของเขาก็ง่ายขึ้น เพราะพลังงานนั้นไม่กระจายไปกับศึกที่ไม่จำเป็นอีกแล้ว เทคนิคที่ 2 พูดสิ่งที่ใจคิดโดยไม่ต้องซ่อน แนวทางของนักรบ นักรบผู้สง่างามไม่พูดเพียงเพื่อเอาใจ เขาเลือกจะพูดด้วยความจริงใจ แม้ไม่ถูกใจใคร เพราะเขารู้ว่าโลกจะซับซ้อนขึ้นเมื่อเขาเริ่มพูดในสิ่งที่ไม่ตรงกับหัวใจ ตัวอย่าง หญิงสาวคนหนึ่งเคยฝืนยิ้มและรับทุกคำสั่ง ทั้งที่รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง แต่เมื่อเธอเริ่มพูดอย่างตรงไปตรงมา และสุภาพในสิ่งที่เธอคิด โลกของเธอก็ง่ายขึ้น เพราะไม่ต้องคอยเดาว่าตัวเองต้องแกล้งเป็นแบบไหนอีกแล้ว เทคนิคที่ 3 ปล่อยสิ่งที่ไม่ได้สำคัญ ให้ไปตามทางของมัน แนวทางของนักรบ นักรบไม่กอดทุกสิ่งไว้แน่น เพราะเขารู้ว่าการกอดสิ่งที่ไม่สำคัญ คือการปิดโอกาสให้สิ่งสำคัญนั้นเดินเข้ามา เขาปล่อยบางอย่างให้ลอยไป เพื่อจะได้มีมือเปล่ารับสิ่งที่ใช่ ตัวอย่าง เด็กสาวคนหนึ่งพยายามรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนกลุ่มใหญ่ ทั้งที่เหนื่อยแล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยว แต่เมื่อเธอเลือกที่จะถอยออกมา และอยู่กับไม่กี่คนที่จริงใจ โลกของเธอก็ง่ายขึ้น เพราะไม่ต้องเหนื่อยรักษาความสัมพันธ์ปลอมๆอีก สรุป 3 เทคนิคอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 เลิกสู้ศึกที่ไม่ใช่ เลือกสนามรบที่สำคัญจริงๆ เพื่อให้พลังงานนั้นไม่กระจาย เทคนิคที่ 2 พูดในสิ่งที่ใจคิด ความจริงใจทำให้โลกไม่ซับซ้อน เทคนิคที่ 3 ปล่อยสิ่งที่ไม่สำคัญ ปล่อยเพื่อเหลือที่ให้สิ่งสำคัญนั้นเข้ามา นักรบที่ทำให้โลกง่ายขึ้น ไม่ใช่คนที่ควบคุมทุกอย่างได้ แต่คือคนที่เลือกศึก เลือกคำ เลือกสิ่งสำคัญให้ตรงกับหัวใจ คุณอาจใช้เวลานานพยายามเข้าใจโลก พยายามที่จะไขทุกปัญหาให้ถูก พยายามทำให้ทุกคนพอใจ พยายามวิ่งไปในเส้นทางที่ดูดีพอสำหรับสายตาคนอื่น แต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้โลกซับซ้อนจริงๆ ไม่เคยอยู่ข้างนอก มันอยู่ในหัวใจของคุณเอง หัวใจที่ยังลังเลจะยอมรับว่า นี่แหละฉัน หัวใจที่ยังแกล้งเก่ง หัวใจที่ยังแกล้งเข้มแข็ง หัวใจที่ยังกลัวเกินกว่าจะซื่อสัตย์กับสิ่งที่รู้สึกจริงๆ จนวันที่คุณกล้าพอจะหยุดฝืน คุณจะสังเกตได้ทันทีว่า โลกก็ค่อยๆ ง่ายขึ้นในสายตาของคุณ สิ่งที่ควรรักษาก็ชัดขึ้น สิ่งที่ควรปล่อยก็ปล่อยได้ง่ายขึ้น สิ่งที่ควรเลือกก็ไม่ซับซ้อนอีกต่อไป เพราะโลกไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณสับสน มันแค่รอให้คุณนิ่งพอที่จะเห็นความจริง และเมื่อหัวใจของคุณหยุดซ่อน โลกก็จะหยุดซ่อนคำตอบของคุณเช่นกัน โลกไม่ได้พยายามซ่อนสิ่งสำคัญของคุณ โลกไม่ได้สร้างแบบทดสอบเพื่อทำให้คุณพ่ายแพ้ โลกไม่ได้ซับซ้อนเกินไปสำหรับใครทั้งนั้น โลกแค่รอให้คุณนิ่งพอที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง รอให้คุณยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ และเมื่อคุณทำได้ โลกก็จะคลี่คลายความยุ่งเหยิงนั้นออกเอง ทางเลือกที่ใช่ก็จะปรากฏ คนที่จริงใจก็จะเหลืออยู่ บททดสอบก็จะกลายเป็นแค่บทเรียนธรรมดา เพราะโลกไม่ได้ซับซ้อนหรอก หัวใจของคุณต่างหากที่ยังไม่ยอมง่ายกับตัวเอง และในวันถัดไป คุณจะได้รู้ว่า เมื่อหัวใจนิ่งแล้ว สิ่งสำคัญที่คุณเฝ้าตามหามาตลอด ก็เริ่มเผยตัวออกมาทีละน้อย สิ่งที่ไม่จำเป็นก็เริ่มตกไป สิ่งที่ใช่จริงๆ เริ่มยืนยันตัวตนของมันเอง เพราะสิ่งสำคัญไม่เคยหายไปไหน พบกันในวันที่ 123 เมื่อคุณเลือกง่าย โลกก็ไม่ซ่อนสิ่งสำคัญอีกต่อไป เพราะสิ่งสำคัญไม่เคยหายไปไหน มันแค่รอให้คุณกล้าตัดสิ่งที่เกินจำเป็นออกไปก่อน